สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมเนาะวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆของนกกวักครับผมวิธีทำครับผมเดี๋ยวเป่าให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปทำให้ดูครับผมว่าทำอย่างไรครับผม ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับผมนี่เป็นไม้ไผ่ครับผมเนาะไม้ไผ่ตัดพอดี เป็นไม้ไผ่บ้านครับผมไม้ไผ่บ้าน เดี๋ยวไปดูวิธีทำเดี๋ยวเป่าให้ดูก่อน เอฟ ซี ครับผม เผื่อเอาไปล่อนกเสียงนกตัวเองครับผมนกกวักนกเขาก็ได้ครับผม ประมาณนี้ครับผมรูปแบบ นี่ครับผมเป็นไม้ไผ่ครับผม เดี๋ยวทำให้ดูครับผมตัวนี้ตัดไปแล้วครับผมเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำอย่างไรมาฟังเสียงครับผม เผื่อ เอฟ ซี ชื่นชอบครับผม เอาเป็นเสียงนกเขาก่อนนะครับเนาะ เสียงนกเขาครับผมประมาณนี้แหละเอามาดูนกกวักครับผม เสียงนกกวักก็ไปโอ้ยุงก็เยอะครับผมอ่ะดูนกกวักครับผม ต้องไปฝึกเป่าครับผมแล้วก็หัดเป่า ใส่น้ำหน่อยๆก็ได้ครับผมใส่น้ำข้างในนี่ครับผมเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เปรียบเทียบเสียงครับผมเทียบเสียงเลย ประมาณนี้ครับผม เปรียบเทียบเสียงครับผม เป็นที่เป่าครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับผมเป็นไม้ไผ่ แนะนำก็เป็นไม้ไผ่บ้านครับผมไม้ไผ่บ้าน หาลำประมาณนี้ครับผมเพราะว่าแบบไม้ไผ่บ้านมันจะมีรูใหญ่เนาะ ลำใหญ่ๆก็รูใหญ่ครับผมตัวนี้ก็ประมาณ สองโป้มือครับผมเนาะพอดีใช้งานเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำครับผมเนาะ เผื่อ เอฟ ซี นำไปใช้จริงได้ครับผม ดูด้านหน้าครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ไปดูวิธีการทำครับผม ก็เป็นไม้ไผ่ครับผม ปกติเนาะผมนี่ให้ดูครับผม เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี เอาไปทำครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผม ออกมาก็จะมีลิ้นข้างในครับผม ลิ้นเป่าครับผม เวลาเป่า มาชมครับผม ลักษณะครับผม แล้วมาดูขั้นตอนการทำครับผม นี่ครับผม เตรียมไม้ไผ่ครับผม เหลา เหลาก่อน ทำความสะอาดไม้ก่อนครับผม มา เอฟ ซี ทำตามได้เลยครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ขัดไม้ครับผม ขัดไม้ก่อน มาขัดเรียบร้อยแล้วผม ขัดแล้วก็ทีนี้ก็ไปไล่ความชื้นออกครับผม ความชื้นก็เอาใส่เตาแก๊สเลยครับผม เตาแก๊ส หรือจุดไฟครับผม แล้วก็เผาไล่ความชื้นออกจากไม้ไผ่ก่อนครับผม เพราะว่ามันจะยุบตัว เวลามันแห้งมามันจะยุบตัว แล้วก็ ทำให้ลิ้นตรงนี้มันหลวมครับผม ไปดูครับผม เวลาเจาะรูครับผม เดี๋ยวไปไล่ความชื้นออกก่อน อันนี้คือขัดคร่าวๆครับผม แล้วก็มาแต่งรายละเอียดอีกต่างหากครับผม ถ้าอันนี้ไม้มันยังดิบครับผม มันเลยต้องไล่ความชื้น ข้อสำคัญคือ ให้ความชื้นมันออกจากไม้ไผ่ก่อน ไปครับผม ไปดู มาดูครับผม ตะแกรงเหล็ก ตัวนี้เหล็กเอาไว้เจาะรูครับผม เหล็กประมาณ เหล็กเส้นนะครับผม เจาะรูไว้ รอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปปรับแต่งเสียงตัวนี้ครับผมอ่ะ ไปด้วยกัน ตัวนี้คือจุดไฟแล้วครับผม ไล่ความชื้นออกกัน ถ้าไม่ไล่นี่คือคือมันจะหดตัวครับผม เวลามันแห้งมาแล้วก็ทำให้ ลิ้นตัวนั้นลิ้นที่เป่านะหลุดออกครับผม เดี๋ยวมีลิ้นอีกข้างในครับผม ลิ้นข้างหน้าเนี่ย ไล่ความชื้นก่อน คือให้แห้งครับผมทำให้ไม้มันแห้งก่อน แล้วค่อยไปทำกันครับผม เอฟ ซี เผื่อถูกใจเอาไปใช้งานจริงได้ครับผมแต่ก่อนสมัยนั้นไม่มี ว่าง่ายๆคือไม่มีลำโพงเนาะ จะใช้ตัวนี้ล่อครับผมกลางตาข่ายแล้วก็เป่าตัวนี้ครับผม เป่าทั้งคืนนะผม เป่านกกวัก ครับผม ตาข่ายสมัยก่อนครับผมสมัยคนแก่สมัยนู้นแหละครับผม แต่ผมก็ยังไม่แก่หรอก <laughs> ยังทันอยู่ครับผมก็เคยใช้อยู่ ดักตาข่ายประมาณแปดเซนเก้าเซนครับผม แถวบ้านเขาเรียกเรดาร์ครับผม แล้วก็เป่าตัวนี้ครับผมล่อนกมา ช่วงที่ ออกต่อก็ช่วงอยู่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแถวอีสานเขาเรียกว่า บุญข้าวสากครับผมเขาเรียกว่าบุญข้าวสาก บุญข้าวสากเสร็จแล้วก็ต่อตาข่ายได้เลยครับผมบุญข้าวสาก ความชื้นมาแล้วครับผมออกแล้ว เราค่อยไปขัดอีกทีนึงครับผมขัดอีกครั้งหนึ่ง ความชื้นออกมาครับผมตรงนี้ความชื้น ถ้าไม่ไล่ความชื้นเนี่ยเวลามันแห้งมันก็หดตัวครับผมแล้วก็เสียงมันจะไม่ไม่เหมือนเดิม เผานี่นี่นะพอแห้งแล้วก็ไปขัดอีกครับผมขัดไอ้ดำๆนี่ออกครับผม เจาะรูไปด้วยครับผม วัดนี้ครับผมประมาณครึ่งหนึ่ง ครับผม เจาะรู ไปขัดไม้ครับผมที่นี่ นะ ขัดเสร็จเรียบร้อยครับผมขัดลงฝุ่น ขัดอะไรออกเรียบร้อยครับผมเป็นเหมือนไม้เก่าเลยทีนี้เพราะว่าเป็นโดนไฟไล่ความชื้นออกเรียบร้อยครับผมแล้วก็มาทำการมาร์กเลยครับผมไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเนาะ วัดอะไรครับโป้มือนึง คร่าวๆครับผม สมัยแต่ก่อนไม่มีเทปไม่มีลำโพงครับผมใช้ดี เป่าล่อนกกวักนกอีหลุมเอ้ยนกกวักได้เฉพาะนกกวักครับผมนกเขาอย่างเงี้ยครับผม ได้อยู่ แต่นกอีหลุมไม่ได้ครับผมทำไม่ได้เสียงทำยาก ใครทำก็ทำไม่เป็นครับผม เอาตัดเลย นี่ครับผม ออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ตัวนี้ให้ทะลุครับผมนะไม่ต้องทะลุเยอะครับผมแล้วก็มาตกแต่ง ตกแต่งนิดๆหน่อยๆครับผม นี่ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผมเนี่ย นี่ ตามนี้เลยครับผม เอฟ ซี แล้วก็ขัดนิดๆหน่อยๆครับผมตรงนี้ รูต้องให้ตรงกับตัวนี้ครับผม แล้วก็ไม้กลมครับผม เอาอะไรเครื่องในข้างในออกมาก่อน ฝุ่น แล้วก็มาทำลิ้นต่อครับผมทีนี้ ลิ้นก็คือตัวนี้ครับผมตัวตัวเป่าเนี่ยครับผมนี่ เนาะ เอฟ ซี ไปชมครับผม ก็ทำการทำไม้กลมก่อนครับผมนี่ไม้กลม เราเรียบร้อยครับผมแล้วก็มาเทียบครับผมแล้วก็ ยัดเข้าไป ประมาณนี้ครับผมไม้กลม ขัดก่อนครับผมขัดก่อน ลูกหมูครับผมใช้ลูกหมูขัดเลย การทำไม้กลม เดี๋ยวไปดูครับผม ได้แล้วครับผมได้แล้วได้ไม้กลมแล้ว พอดีครับผม อีกนิดนิดนึง แต่งนิดนึงก็เข้าไปเลยครับผม อ่ะพอดีครับผม ไม่ให้หลวมนะผมนะไม่ให้หลวม หมุนเข้าเลยทีเนี้ย ประมาณนี้ครับผม แล้วค่อยมาตัด ทีนี้ก็ทำร่องลิ้นครับผมร่องลิ้น ขัดร่องลิ้นครับผม ขัดให้เหลี่ยมมุม นี่ครับผมนะ ขัดหน่อยนึงครับผมเพื่อเปิดรูแล้วก็ยัดเข้าไปครับผม เพื่อเป็นร่องลิ้นเวลาเราเป่าลมเข้าครับผม ให้เป็นลัก